ช่ำๆ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองไปที่นาหักสู้ขู่สู้คนมาพอกับสาวตายอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้คิมมีหน่อยก็มากินเป็นหมูอีแม่นะจ๊ะเนาะมาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวตายตำกุ้งสดตำซั่วกุ้งสดสุพีสุน้องเขากินจ้าพี่น้องจ้า ขนมจีนนิดนึงข้าวปุ้นนิดนึงนะจ๊ะเนาะแล้วก็มีข้าวปุ้นแกมแก่เผ็ดพร้อมพี่น้องจ้า มีทอดหมูสามชั้นพร้อมจ้า ทอดหมูสามชั้น เน้นกุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ กินกุ้งก่อนเลย <laughs> จ้ะ ช่ำๆ สุดยอดเด้ง ไม่เป็นไรลูกหนูกินเลย <laughs> หนูกินเลยไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่เอา นัวครับ ผักก็มีมะระหน่อไม้นะจ๊ะเนาะ หน่อไม้ ผักกวางตุ้ง ที่มีกินขนมจีน <laughs> มักกิน เอาขนมจีนให้ กินเล่น กระเทียมเจียวพี่น้องจ๋า เพิ่มความหอม ตอนเที่ยงพอดีจ้ะ โซ่เย็น บอกว่ากินข้าวบ่กินบอกว่าบ่ทันได้หิวว่าซั่น เล่นเกมอยู่ในห้องเพิ่น <laughs> อร่อย อร่อยจังเลยค่ะลูกค้า <laughs> อร่อยมาก ไม่เอา หนูกินเลยค่ะหนูกินเลยคิดไม่กินเลย กินเลยนะคะ มาจ้าพี่น้องจ๋าแซ่บๆ เจ็ดแก่ๆ ไปมันแก่ๆ ตูดไปจังหน่อยก่อน เพราะว่า เราค่อยบ่ป้อนนะ <laughs> คันแม่นกินอันบ่ออกซื่อกะสิ ให้เราป้อนอยู่ เต็มปากเต็มคำจ้ะกุ้งตัวใหญ่ดี กุ้งลายเสือ ลมเย็นดีพี่น้องจ้ะ อะไรลูก มักเอาแนวกินยัดๆแล้วก็ จนเต็มปากที่มี ว้าว เพิ่นบ่ค่อยหิวข้าวหรอก เขาจะเอาโยเกิร์ตให้กิน กินโยเกิร์ตเบิดซองหนึ่งมันเป็นซอง ครับ มะระกับหวานหวานพี่น้องจ้ะ เล่นมา ให้เพิ่นเล่นโลด ว่าแต่เพิ่นอยู่เนาะจ้ะเนาะ กินแล้วแล้ว พานอน กินนมนอนพี่น้องจ้า เดี๋ยวบ่าย 2จะได้ไปงาน ปาร์ตี้บ้านหมู่ แม่เพิ่นกลับบ้าน กลับเมืองไทย เพิ่นมาอยู่ตั้งแต่เป็นปีแล้วพี่น้องจ้า ตั้งแต่โควิดบ่ทันได้เข้านะ เข้าใหม่ๆ มาเลี้ยงลูกซอยคลอดลูก เพิ่งสิได้กลับจ้ะ เอาอะไรไม่รู้ โทษจ้ะพี่น้องจ๋า เอาคิมมี่ไปเล่นนำเอื้อยเพิ่นละ อยู่ในห้องนอนเอื้อย ตัวเอง แซ่บมากจ้ะ หมูทอดน้ำปลาแซ่บแบบ หมูสามชั้นจ้ะ แล้วแต่ว่า แซ่บกว่า หมูกรอบ <laughs> ถึงหนังมันจะบ่กรอบนะจ๊ะเนาะบ่กรอบซ้ำหมูกรอบแต่ว่าแซ่บกว่า เพราะว่ามันนัวกว่า มันออกเค็มๆเนาะ หมดแล้ว นั่นจ้ะ
I need the toilet.
โอเค
Let me get some toys for him.
เดี๋ยวฉันไปห้องน้ำกันเด้อสัน น้องเล่นอยู่นำในห้อง นายอนนายอนพี่น้องจ้า เอาน้องตัว เบิ่งน้อง คิมมี่มานี่มาลงมา ออกมาหามัมมี่มา อิ่มแล้วเหรอจ๊ะ หมดแล้วเหรอ เล็ม เล็มกินแซ่บ ผมไหม เดี๋ยวสิรวบผมมาอยู่ สระผมเสา สระผมให้ ครับ ไปแล้วพี่น้องจ๋า แมงวันมาละ อากาศดีดี ลมเย็นโว้ยโว้ย กินแล้วคือสิหลับตาบัดนี้เนาะบัดนี้ คือสิอยากนอน หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อ ให้การติดตามรับชมสาวใต้ แล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี มีความสุขหลายๆ หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อพี่น้องจ๋า ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย